อ่านชัดๆ การอ่านคำไม่มีตัวสะกด
การอ่านคำ ไม่มีตัวสะกด
การอ่านคำไม่มีตัวสะกด
การอ่านคำไม่มีตัวสะกด
แก่
แก่
ขา
ขา
ซื้อ
ซื้อ
โต๊ะ
โต๊ะ
ผี
ผี
กะปิ
กะปิ
เตาไฟ
เตาไฟ
เละเทะ
เละเทะ
หัวเราะ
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 รอเรือ
หัวเราะ
อำเภอ
อำเภอ
ก็
ก็
งู
งู
ถั่ว
ถั่ว
แพะ
แพะ
แม่
แม่
เก้าอี้
เก้าอี้
คะน้า
คะน้า
จำปี
จำปี
ทะเล
ทะเล
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ทีนี้อ่านเองนะคะ
แก่ ขา
ชัดๆ
แก่ แก่ ขา ซื้อ โต๊ะ ผี กะปิ เตาไฟ
เตาไฟ
เตาไฟ และแทะ หัวละ อำเภอ ก็ งู ถั่ว แพะ แม่ เก้าอี้ คณะ จำปี ทะเล เสื้อผ้า
อาพานิดามานา
อาพานิดาพานา
ชัด
อา
ๆ อาพานิดามานา
อาพานิดามาดา
มานา
มานา
เอาใหม่ อาพานิดามานา
อา อาพานิดา มานา
อีกรอบหนึ่งค่ะ
อา
อา
พา
อาพานิดามานา
อาพา นิ ดา มา นา
นามีอีกา
นามีอีกา
มีวัว
มีวัว
อีกรอบค่ะ
นา มี อีกามีวัว
วัวมีขาสี่ขา
วัวมีขาสี่ขา
อีกรอบ
วัวมี ขาสี่ขา
นิดาใส่กำไล
นิดาใส่กำไล
อีกรอบไหมคะ โอเค นิดาชูมือ
นิดาชูมือ
อาดูมือนิดา
อาดูมือนิดา
อ่านเองสิ
อาดูมือนิดา
อ่านเป็นประโยคเลย
อามือดู นิดา
อาดูมือนิดา
อาดูมือนิดา นิดา
นิดาถือโบสีฟ้า
นิดาถือโบสีฟ้า
อ้าว อีกรอบหนึ่ง นิดาถือโบสีฟ้า
นิดาถือโบสีฟ้า
อาเอาโบใส่คอวัว
อา เอาคอ
โบ
อาเอาโบใส่คอ วัว
ครับ อีกรอบหนึ่ง อาเอาโบใส่คอวัว
อาเอาโบใส่คอวัว
อ่านเองค่ะ
อาเอาบัวใส่คอวัว
ขออีกรอบหนึ่งนะ
อืม
อีกรอบหนึ่งจะดีขึ้นละ
อา เอา บัว
โบ
โบ ใส่ คอ วัว
เก่งมาก นิดาดูเฮฮา
นิดาดูเฮฮา นิดาดูเฮฮา
เก่งมาก อาหัวเราะหึหึ
อาหัวเราะฮึฮึ
อ่านเองสิ
อาหัวเราะฮึฮึ
หัวเราะ
หัวเราะ
เก่งมาก รอเรือ ไป ต่อไปเป็นการอ่านคำที่มีตัวสะกด
อ่านอ่านคำที่มีตัวสะกด แก้ว
แก้ว เก่งมาก
แก้ว
เค็ม
เค็ม
เงิน
เงิน เชือก
เชือก
อืม
ปุ๋ย
ปุ๋ย
อ่านได้ไหมคะ
ไม่ได้
ล้ม
ล้ม
จิ้งจอก
จิ้งจอก
ทุเรียน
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 ทุ
รอเรือ เรียน
เรียน
ทุเรียน
ทุเรียน
มังคุด
มังคุด
สับปะรด
สับปะรด
สะกดนะ
แก้ว
สะกดยังไงคะ
นานนาน
เอกวแก้วไม่โทแก้ว หรือว่ากอแอลแก้วไม่โทแก้ว
แก้ว ไม่รู้อ่ะ
คุณครูสอนยังไงก็ไม่รู้เนาะ มาต่อไป ต่อไป เร็ว อ่านตัวที่มีตัวสะกดนะคะ ตัวต่อไป
อืม
อ่านได้ไหมคะ
อืม
ขวด
ขวด
คิ้ว
คิ้ว
เงือก
เงือก
นาย
นาย
เพื่อน
เพื่อน
แจกัน
แจกัน
พอรู้จักแจกันไหมคะ แจกันที่เป็นภาชนะที่เอามาใส่น้ำแล้วก็ใส่ดอกไม้อ่ะ ชมพู่
ชมพู่
พอรู้จักชมพู่ไหมคะ
อืมอืม
พอชอบกินชมพู่หรือเปล่า
อืม ไม่
เจ้าอี้นะ ผลแดงๆเนี่ยที่พอเคยชอบกินอ่ะ
ไม่
ต่อไป คำต่อไปอ่านสิ
อืมทองคำ
ทองคำ
ทองคำ
อ่านเลย เด็กปหนึ่งอ่านได้อยู่แล้ว
ฮะใหญ่
มะนาว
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 อันนี้ได้ไหมคะ
อืมไม่ใช่
ยออางอยาง
ยางงอยาง
ยางลบ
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 ยางลบ